สวัสดีค่ะ วันนี้ Loh Tour จะพาไปเที่ยวทุ่งกังหันลมอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะคะวันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ แล้วที่เรามองเห็นนั่นก็คือทุ่งกังหันลมนะคะ ที่เราจะไปนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะอาดูวิวข้างหลังได้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นกังหันลมที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนรูปนี้ก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือที่เช็คอินภูย่างเดี่ยวนะคะ ก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ ต้องขับรถขึ้นมานะคะ เมื่อเราขึ้นมาที่นี่แล้วเราก็จะมาเช็คอินตรงป้ายนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศรอบๆของทุ่งกังหันลมนะคะ บรรยากาศมีความเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะ
ขอบคุณตาบอกจัดการ
แต่อีก สองสาม ปีข้างหน้าก็ไม่แน่นะคะ คนอาจจะเยอะกว่านี้ เพราะว่าที่นี่นะคะก็เพิ่งก่อสร้างมาไม่กี่ปีนะคะ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะ สำหรับใครที่ลังเลอยู่นะคะ หรืออยากมานะคะ ให้รีบมาเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะขอเอาบรรยากาศไปฝากทุกคนเลยนะคะ ส่วนคนที่จะมานะคะ ให้วิ่งหนองสูงใต้นิคมคำสร้อยนะคะ ค่าเข้าชมรถยนต์ ห้าสิบ บาทนะคะ คุ้มค่ามากค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วตามมานะ วันนี้ Loh Tour ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย